สวัสดีครับผม อันนี้เฮาสิมาเฮ็ดโตแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับเด้อพี่น้องนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมสิต้มน้ำซะก่อนนะครับ ต้มน้ำแล้วก็สิใส่ปลาร้าลงไปนะครับ ใส่ปลาร้าลงไปเนาะ นะครับ ใส่ปลาร้าลงไป หลังจากนั้นนะครับ เฮาสิใส่ไก่ลงไปนะครับ ไก่ต้มลงไปเนาะ ใส่ไก่ลงไปครับ จริงๆ ผมต้มไว้แล้วล่ะ ผมเฮ็ดผิดขั้นตอนนะครับ จริงๆ มันก็ต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนจั่งใส่ไก่นะครับ พอดีผมเฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง ผมก็เลยต้มไก่ไว้ก่อนนะครับ นะครับ ใส่ไก่ลงไปเนาะ นะครับ ใส่ไก่ลงไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเด้อพี่น้องนะครับ ใส่ไก่เสร็จแล้วนะครับ เฮาก็สิใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปแบบนี้เนาะ นะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ ก็ตามด้วยนะครับ ใส่ตะไคร้แล้วก็ตามด้วยพริกลงไปนะครับ ตามด้วยพริกลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ตามด้วยพริก แล้วก็เราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ คนให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับ ทุกคนนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะครับ ปรุงรสนะครับ ปรุงรสตามใจชอบนะครับ โอเค แล้วก็ ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงครับ โอ้ นัว นัวแฮงบ่นี่นะครับ ใส่ผงนัวลงไปนะครับ ทีนี้ก็พอใส่ผงนัวเสร็จแล้วก็รอให้มัน คนให้มันเข้ากันอย่างนี้นะครับ คนให้มันเข้ากัน ทีนี้ก็รอให้มันเดือดนะครับ ปิดฝารอให้มันเดือดเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝารอให้มันเดือดนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ก็สิใส่ผักลงไปเนาะนะครับ ใส่ผักลงไปก่อนนะครับ เราจะใส่เส้นทีหลังเด้อ ใส่ผักลงไปก่อน เพราะว่าเส้นมันสุกไวนะครับ ใส่ผักลงไปนะครับ ใส่ผักลงไปนะครับ จะใส่ผักลงไปก่อนนะครับ ใส่ผักลงไปนะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็คลุกมัน ขนมแบบนี้นะครับ อย่าขว่ำนะล่ะ ใส่ผักลงไปแบบนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ รอให้ผักสุกก่อนนะครับ ปิดฝาไว้คือเก่านะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็เปิดฝาเนาะครับ ทีนี้เราก็เปิดฝาแล้วก็ใส่สุดท้ายลงไปก็คือเส้นนะครับ ใส่สุดท้ายลงไปนะครับ ก็คือวุ้นเส้นนะครับ นะครับ วุ้นเส้นนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ คนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้มันถืกความร้อนนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งประมาณ 20 วินาทีนี่แหละครับ 20 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็สิได้พร้อมกินเนาะ โอเค ปิดฝาคราวหนึ่ง โอเคนะครับ ผม ทีนี้ผมก็จะเปิดฝาให้ดูนะ เป็นไงนะครับ หลังจากนี้เราก็ปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สแล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็สิเทลงนะครับ นะครับ เทลงวัสดุนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง สีสันมันจะแซ่บบ่ เป็นจั่งใดครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เป็นไง สีสันน่ากินไหมครับ